สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี แล้วนะครับ นี่
เรากำลังจะแปลงร่างนะ
ชุด เอา
ชุดอย่างก็ไม่รู้ <laughs> ทองกวาว
เออแต่ง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะทำปากเอาแก้มกลม
โอ้แดงขนาดนี้
ๆฮะเอาแดงตีนี่
บ่บ่แมนแบบนี้ แดงคนละแดง
มันแดงเดี๋ยวสิอย่าอยู่เฉยๆทำให้ มันไม่ได้แดงขนาดนั้นเอาดูใหม่ที่เอา
บ่
แดงปะ
เออ
เอ้ยเนาะ
เขาท่านี่ติ
เออไอเนี้ยมันไม่มีพิษมีภัยต่อผิวหน้า
เหรอ
โอ้ยมันยังจะห่วงหล่ออีก เอฟ ซี เอ้ย
เอา
เอาให้มันแค่แดงๆเข้าใจบ่
งอนึกว่าแบบเป็นแดงแบบนั้นนะ
แดงแบบไหนแค่เนี้ย
เออ เพชรคือโชว์หัวนมกันวะ
ไอ้แบบนี้อะไร
เออแม่นะแม่นั่นละถูกต้อง
เอออะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไหนเห็นบ่ไอ้ดูดิมันเถียงว่าแดงแดงบ่ นี่เออ แดง
ไอ้แม่เจ้าคือปล่อยไฟล่ะ
คือปล่อยไป
ตามตัวนั้นต้องบ้าเนาะ มันคือแดงขนาดเอ้ย
ฮะบ่แดงดอกถ้ามันออกกล้องแล้วมันจะบ่แดงเห็นบ่ เออให้มันแดงๆอย่างเงี้ยแล้วเจ้าจะ เออเอาปากมา เฮ้ยปากสีแดงปากต้องอันนี้มันจะติดทน
อืม
อันนี้มันจะติดทน มาแดงเหมือนเอื้อยเนี่ยมะ
อืม
อ่ะหันมา เอาเม้มปาก
อืม
เราไปหาคุณติ๋ว เออไหนเอื้อยมองเดี๋ยว หันมาหันมาเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาคิ้ว คิ้วมันมีอยู่แล้วก็ปัดเอาเฉยๆ
อืม
มันเป็นคิ้ว อ่ะ เออ
ตรงนี้นะ
เออแล้วก็ผูกจุก
ผูกจูผูกข้างหลังนี่
ทำเนี้ย เออผูกจุก
บุผูกข้างหน้า
ของจุกของจุกเดี๋ยวเอ้ยหายางก่อน หายางก่อนหายาง
มัดผมมาล่ะ
เอาลองสุดเลยบ่
พี่แกมัดผมไหมมัดด้านข้างไม่มัดด้านข้างแล้วก็
บ่วน เออมันมัน ด้านข้างคืออยู่ตะวันบ่มัด บ่มัดทางหน้าเด้อบ่อยาก
แล้วก็แววยางมาไป
บ่อยากเป็นหน้าคือสลับ
ไปขอยางกับพี่นัทมาไป
บ่อยากเป็นหน้าลูกสิ้นไหม
ไปไปไปโอ้หนังยางอยู่กับพี่
ไม่ไม่มัดมัดอย่างนี้นะมัดอย่างนี้
หน่อยที่
เออเออ
โอ้ยโอ้ยคอยเมื่อยเด้อแต่ละคน
ไอเพชรได้พอแล้วเพชรนะ
ไปเอายางมาเร็ว
ยางอยู่นี่ยางอยู่
เออยางยังคง
โอ้ทุกคนดูชุดพี่เพชร จัดเต็ม
เหลืองหมดเลย
จัดเต็ม
หมาที่เมื่อไรใส่เตี้ย
โอ้โห คือไอ้คือเขาต้องนั่นนี่แหละนี่แหละสามสลึง
เอามายกกันไหมเนี่ย
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ไปถ่ายเอ็มวีครับ
อย่ามัดขึ้นนางเถิงเด้อจะจะเป็นลูกซีนอันนี้
โอ้ยแต่งหน้าแต่งตาขอเพลงหน่อย
เดี๋ยว
ครับ
ดาวนุกด
ใส่วิกสวยค่ะใส่แบบบ้าบ้าบองบอง
ติดตามจุดไลค์จุดแชร์จิบ สิบ
ต้องบ้าได้นะทำหนึ่ง
นั่นแหละผมใส่
อันนะครับในครับขอบคุณค่าครับ
วิกหัวฟู แล้วใส่คอยใช้แบบไหนครับ คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาแนะนำเนี่ยครับแนะนำเนี่ย
โอ้ยครับ พี่นะครับสวย
ไอ เอฟ ซี ผมแนะนำผมครับ
โอดได้จ้าครับ
ใส่ผมใส่แบบไหนครับ เป็นเพสไตล์นี่
คุณพี่ป้าครับติดตามราคาครับที่ติดตามผมครับ
สามสลึง
ได้ไหม
อืม
ดีใจครับ
มันทาปากแดงไง
ใส่วิก ใส่หัวฟูครับพี่ออดฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งวันครับชีวิตดีครับด้านหน้าอะไรครับ
เปลี่ยนหลายๆที่ ทายทายทายหลายๆที
ไอเอชีชายหลังที่นักชีชายหลังนี้เทพเฮียโอเคนอกของคุณทำไมครับครับนะครับ
ครับ แต่งหน้าด้วยวีออส เอาเบอร์เบอร์ เอาอยากให้คอยแต่งหน้าแบบไหนครับผม
อันดับถึงได้ครับคุณครับบันครับครับ
แต่งหน้าแบบคือตลกเสียงอีสานนั่นบ่
สวัสดีครับเอก สวัสดีครับเชชี่
เออขวดน้ำเลยคือ
ที่ชีนะเชชี่ดังนั้นเชชี่เชชี่
ไอ้ฮะไอ้ไอ้นกไอ้นกหาขวดเหล้าขาวไอ้นะเอาไปเคาะ ไปเคาะ
แต่งแต่งคือปล่อยฝ้ายบ่ตลกเสียงอีสานย้ายนั่นบ่
เออ
เสียงอีสานนั่นบ่
นี่นี่
อันอันนี้ครับเอกครับ
อย่าจืน
มันต้องใส่ผ้าถุงมาเนี่ย
สวัสดีจานบานนะเป็นอะไร
พี่น้องสุดไหนไอ้นกไอ้นกสุดไหนน่ะข้างในน่ะ
โอ้น่ะใส่โอ้ยใส่ผ้าถุง
จะบอกได้ว่าใส่มาคู่นะ
โอ้ย แก่แก่แก่ โอ้ยใส่มาจากบ้านเลย
ใส่ใส่
ใส่ไหม ใส่มึงเนี่ย
เซอร์ไพรส์เด้อเจ้าเด้อ
โอ้สุดท้ายเลยนี่
เอาถอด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 มึงดิ
ไอวิออสไปแต่งตัวด่วน
อ๋อหอย
เบื้องหลังถอดมึงดิ
เอาตีไปเจ็บเอากันเอา
โอ้ยไปเอาของเมียมาใส่ ไปเอาของเมียมาใส่เลยเห็นของเมียอยู่เนี่ย
โอ้
โอ
คนพบตัวต้
แมนโอ
ย
น
เคแมนโอเค
เอาของเมียมาใส่แต่งหนาน้ำไปแต่งหนาน้ำให้
สุดยอด สามสลึงเนาะ
ไปแต่งหนาน้ำ ใส่เสื้อมอห้อมใส่กระโปรงใส่ของแม่เนี่ยเจ้าต้องไปแต่งหนาน้ำ
ได้เหรอเตียว
ปล่อยห้อนแล้วเราก็สิเปลี่ยนชุดแล้ว
ได้แล้วฮะหน้ามาดู ได้ได้น่ารักแล้ว
เราเดี๋ยวพี่ออสไปเปลี่ยนชุดกันเลย
เอาอีกจุกบ่ล่ะ
คุณพี่ดี
ได้พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยบ่าวนกจัดหนักครับใส่เต็มฮะ
มากครับสวัสดีครับ
เอาของแม่มาใส่ครับ
ไปนก
อาจารย์ครับ